สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทั้งเก่าและใหม่ทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีการถอนเงินจาก Digitpush นะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะ ส่วนใครอยากรู้ว่ามีวิธีถอนอย่างไรตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับการถอนเงินนะคะจาก Digitpush นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้อง สมัครนะคะ P2PAL ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ ยืนยันบัญชีนะ ก็คือยืนยันตัวตนนั่นเองนะคะ ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อผ่านแล้วนะคะ ก็ให้เชื่อมกระเป๋า P2PAL นี้นะคะ กับ Digitpush ให้เข้ากันนะคะโดยการนำตัวเลขตรงนี้นะคะ นำตัวเลขที่อยู่ช่องนี้นะคะ ไปเชื่อมต่อกับ Digitpush นะ จะเชื่อมต่อได้นะคะ ก็ เฉพาะสมาชิกที่ทำการยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ ก็คือขึ้นเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ให้มาเชื่อมต่อนะคะ โดยกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ขีดขีด3ขีดนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ P2PAL ตรงนี้ จากนั้นก็นำนะคะตัวเลขนะคะมาใส่ตรงนี้นะ แล้วก็กดเซฟอันนี้แอดเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการถอนนะคะ ก็ถอนขั้นต่ำ 25 DP นะคะ 1 DP เท่ากับ 1 ดอลลาร์นะคะ แอดมีอยู่ 53 DP นะคะ วันนี้จะลองถอนนะคะ ถอนขั้นต่ำ 25 DP นะคะ ค่าธรรมเนียมประมาณ 20-30% นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้เรานะคะไป ตั้งค่า password ก่อนนะคะ อันนี้ตั้งค่า password สำหรับการถอนนะ 2 ช่องนี้นะคะ ให้เราใส่ตัวเลขเข้าไปนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะนำโค้ดนะคะ มาใส่ช่องนี้แล้วทำการเซฟเพื่อตั้งค่า รหัสผ่าน 2 ชั้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตไปตั้งค่าก่อนนะ เมื่อตั้งรหัสนะคะ 2 ชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราไปที่ตรงนี้นะคะ ขีดขีดตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปที่ wallet นะ กดที่ wallet กดที่ wallet แล้วก็เข้าไปที่ Digitpush Wallet อีกครั้งนะคะ จากนั้นให้เลื่อนลงมานะคะ เราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการถอนนะคะ แอดจะถอนจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยว ลองใส่ดูนะคะ ถ้า 59 30% 40 โอเคนะคะ แอดจะถอนที่ 45 DP นะคะ ตรงนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ 30% ในการถอน ตัวนี้เขาก็จะหักไป 13.5 DP นะคะ ตรงนี้ทั้งหมดที่เราต้องมีนะคะ แอดมีอยู่ 59.3 นะคะ ก็พอนะคะ จากนั้นให้เราใส่รหัสตรงนี้นะคะ รหัส 2 ชั้นที่เราตั้งเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตใส่ก่อนนะ หลังจากใส่รหัส 2 ชั้นแล้วนะคะ ก็กด ตรงนี้อีกครั้งนะคะ เพื่อขอเมลในการถอนนะคะ หลังจากที่ทางเว็บเขาส่งโค้ดมาให้เราในเมลนะคะ เราก็นำมาใส่ตรงนี้นะคะ เราก็ไปดูในอีเมลของเรานะคะ หลังจากใส่แล้วก็กดส่งนะคะ กดส่งตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็กด confirm ไปนะคะ เงินที่เราถอนนะคะ DP ออกไปนี้ มันจะไปอยู่ที่กระเป๋า CYC นะคะ เราก็กดเข้าไปที่ ขีดขีดนี้อีกทีนะคะ แล้วก็ เข้าไปที่ C2C Wallet นะคะ เข้าไป แล้วเราจะสังเกตว่าจะเห็น ตรงนี้นะคะ ก็ในกระเป๋าของเรานะคะ ทีนี้ เราก็จะมากด ถอนจากกระเป๋า C2C อีกครั้งนะคะ ให้เรานะคะ เช็คตรงนี้นะคะว่าเหรียญนะคะ เหรียญที่เราโอนมาจากกระเป๋า DP นี้นะคะ เข้ามาในกระเป๋า C2C ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดไปที่ขีดๆนี้นะคะ ไปที่ C2C นะคะ จะเห็นรายการนะคะ รายการที่มีคนมา ซื้อนะคะ รับซื้อเห็นไหม บางคนก็ จะบอกนะคะ จะมีราคานะ เราอยากขายให้ใครเราก็เลือกนะคะ เลือกตามจำนวนนะคะ เราอยากขายให้ใครเราก็กดเลยนะคะ กดขายเลยนะคะ แล้วกดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดยอมรับนะคะ อันนี้ก็คือใส่รหัส 2 ชั้นที่เราตั้งไป ตามที่แอดสอนนะคะ แล้วก็ใส่รหัสถอนเงินเข้าไปนะคะ หลังจากใส่รหัสถอนเงินแล้วนะคะ เราก็กด confirm นะคะ โอเค โอเคนะคะ แสดงว่า ของแอดมีเหรียญไม่พอนะคะ เพราะว่า เขาตั้ง ซื้อไว้ที่ 300 DP นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเลื่อนหานะคะ เลื่อนหาตามที่เรา มีอยู่นะคะ เราก็ คนนี้เขารับซื้ออยู่ที่ 25 DP นะคะ เราก็เลื่อนหาตามจำนวนนะ ดังนั้นแอดต้องขายจำนวน 25 DP นะคะ ก็ กดนะคะ กดขายเลยนะคะ หลังจากที่แอดวางขายแล้วนะคะ ก็ไปดูที่ประวัตินะคะ แอดวางขายวันแรกนะคะ คือ คนซื้อเขายังไม่ได้โอนนะคะ ภายใน 3 ชั่วโมง ถ้าคนซื้อนะคะ ไม่โอนเงินจะโดนแคนเซิลนะคะ แอดก็เลยวางขายใหม่ หลังจากที่วางขายใหม่นะคะ มันก็สำเร็จนะคะ ผู้ซื้อนะคะทำการโอนเงินให้แอดแล้วนะคะ เข้าในกระเป๋า Pay to Pound นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูในกระเป๋านะ กระเป๋า P2Pow นี้ก็พูดง่ายๆก็คล้ายๆกระเป๋าก็คล้ายๆกระเป๋า PayPal ของเรานะคะ ที่ใช้รับบัญชีออนไลน์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเบิกถอนเข้าบัญชีธนาคารได้นะคะ เห็นไหม เหรียญที่แอดวางขายนะคะ 25 ดอลลาร์ แล้วก็โดนหักค่าธรรมเนียมไปนะคะ เหลือ 24.75 ดอลลาร์นะคะ แล้วทีนี้ แอดจะทำการถอนเข้าบัญชีธนาคารนะ ก็กดไปที่ขีด 3 ขีดนี้นะคะ แล้วก็กดไปตรงนี้นะคะ withdraw นะ แล้วกด withdraw อีกครั้งนะคะ ทีนี้ตรงนี้แอดก็ได้ตั้งค่าบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่จำนวนที่เราจะขายนะคะ 24 ที่เราจะถอนนะคะ .75 นะคะ จำนวนนะคะ จากนั้นเราก็กด next นะคะ โอเคนะคะ ส่วนตรงนี้ ก็จะขึ้นรายละเอียดนะคะ เราก็ตรวจสอบหาค่าธรรมเนียมการถอนนะคะ แล้วเราก็ มากดตรงนี้นะ request tag โอเค เขาส่งรหัสแท็กไปที่อีเมลของเรานะคะ เราก็ไปที่เมลของเรานะ เราก็มาดูในเมลของเรานะ เขาจะส่งแท็กมาให้เรา แล้วก็ทำการคัดลอกแท็กนี้นะคะ ไปใส่ โอเคนะคะ ก็นำแท็กมาใส่นะคะ เมื่อกี้มัน refresh ใหม่ แอดก็เลยต้องขอแท็กใหม่นะ นำนะคะ รหัสแท็กที่เขาส่งมานะคะ ใน อีเมลนะคะ ก็มาใส่ตรงนี้นะ จากนั้นเราก็กดตรงนี้เลยนะคะ submit นะ แล้วก็กด confirm นะคะ การถอนเงิน โอเคนะคะ ก็ขึ้นแบบนี้นะคะ การถอนเงิน สำเร็จนะคะ เราก็รอประมาณ 3-5 วันทำการนะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารของเราที่เราได้ตั้งค่ากับบัญชี P2P ไว้นะ เดี๋ยวเงินเข้าบัญชีธนาคาร ยังไงนะคะ แอดจะมาอัปเดตให้สมาชิกได้ดูอีกครั้งนะคะ เอาเป็นว่านะคะ แอปนี้นะคะ แอป Digitpush นี้นะคะ สามารถทำได้ฟรี แอดทำฟรีนะคะ แล้วก็ถอนเงินให้ดูแล้วนะคะ และเงินเข้าบัญชีธนาคารยังไง แอดจะมาอัปเดตให้สมาชิกดูนะคะ สมาชิกท่านไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ Digitpush หรือว่า Snapbox นะคะ เพราะว่า 2 เว็บนี้มันเชื่อมต่อกันเนาะ Digitpush เอาไว้สำหรับกดรับเงินนะคะ Snapbox เอาไว้ทำภารกิจนะคะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ คลิปที่ผ่านมาแอดได้สอนรายละเอียดไว้แล้วนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสอนถอนเงินจาก Digitpush นะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะ สมาชิกคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำหรือว่ากำลังทำอยู่นะคะ ก็รีบๆสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ใครที่สมัครเป็นระดับต้นๆ มีสิทธิ์สร้างรายได้มากกว่านะคะ เพราะว่า ตอนนี้สมาชิกสมัครยังไม่เยอะนะคะ ใครที่อยากขึ้นตำแหน่งบอลนะคะ ก็ให้แนะนำเพื่อน 20 คนนะคะ 20 คนนั้นต้องทำภารกิจสำเร็จนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่แอดถอนแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดก็ ทำภารกิจของแอดนะคะ แล้วก็มีรายได้เข้ามาเพิ่มนะคะ เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะ เฉพาะวันนี้วันเดียวแอดมีรายได้นะคะ 13 DP นะคะ 13 DP นี้ถ้าเปรียบเทียบกับเงินดอลลาร์ก็ 13 ดอลลาร์นะคะทุกคน ไม่ใช่อะไรที่แบบว่า เล่นๆนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้เราจริงๆนะคะ ทำฟรีนะคะ คนที่อยากจะทำต้องศึกษารายละเอียดแต่ละคลิปที่แอดสอนนะคะ ไม่งั้นจะไม่เข้าใจนะ ทำตามทีละขั้นตอนนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่สงสัยว่าแอปนี้ถอนได้จริงไหมแอดก็ทำคลิปให้สมาชิกดูแล้วนะคะ หวังว่าสมาชิกจะเห็นคลิปที่แอดถอนแล้วนะคะ จะรีบเข้ามาสมัครแล้วก็มาสร้างรายได้กันนะคะ ตอนนี้นะคะแนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อน ได้นะคะ 0.5 DP นะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 16 บาทนะคะ 1 คน 16 บาทนะคะ ก็รีบๆสมัครแล้วก็แนะนำเพื่อนกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ